แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาครึ่งปีแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ บอกเลยว่าเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับการศึกษา การลุยงาน การสอบ การแข่งขัน ปีนี้บุกสู้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เพื่อที่จะ สร้างโอกาสดีๆให้ตัวเองนะคะ ปีนี้เนาะของชาวราศีพิจิกนะคะ เพราะว่าเริ่มต้นตัวตนเนี่ยขึ้นมานะคะ ก็เป็นนายซอฟต์แวร์นะคะ คือเจ้าชะตาเนี่ยมีความที่จะมุ่งขยันทะเยอทะยาน ถ้าทำไปแล้ว ลองแผน A ไปแล้วไม่สำเร็จ แผน B ต้องเข้า แผน B ไม่สำเร็จ แผน C ก็ต้องเข้าอีก เพราะฉะนั้นมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการดำเนินเกม ดำเนินกิจการ ดำเนินธุรกิจหรืองานประจำส่วนตัวหรือเอ่อหน้าที่การงาน แบบแนบแน่นแบบเตรียมวางแผนไว้หมดแล้วนะคะ ปีนี้จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของการที่อยากจะทะยานก้าวกระโดดนะ ในส่วนของการเงินนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รออยู่ ในเรื่องของการเดินทาง ปีนี้ใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเยอะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายในเรื่องของการออกรถก็ได้นะคะ เออไปเดินทางท่องเที่ยวเดินทางพบปะลูกค้า หรือบางคนใช้จ่ายเกี่ยวกับการออกรถวางแผนที่จะออกรถใหม่ แต่ว่าดูแล้วนะคะอ่าถ้าตามจากหน้าไพ่ก็จะเป็นรถประมาณรถมือสอง นะคะอ่ายังไม่ใช่แบบออกรถใหม่ป้ายแดงเลยซะทีเดียวนะ ในส่วนของการงานค่ะ การงานเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ใครที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยินดีด้วย ปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้น ปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะโปรโมท ปีนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเฉลิมฉลอง ได้ลูกค้าใหม่ ได้เป้าหมายตามที่ต้องการที่วาดฝันไว้นะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกว่าปีนี้มันเป็นปีที่คุณอ่ะมุ่งแต่เรื่องงาน คนที่คิดจะสอบแข่งขัน สอบราชการ โทอิค โทเฟล ไอเอล สอบบรรจุ กพ สอบต่างๆอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ที่จะได้ ชาวราศีพิจิกมีลุ้นเยอะสุดเลยในบรรดาทุกๆราศีนะคะ ก็ถือว่ามันมีในเรื่องของข้อกฎหมาย ความเข้มข้นในกฎระเบียบ ข้อบังคับในการ planning ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ยินดีล่วงหน้าเลยประสบความสำเร็จแน่นอนในเรื่องของการงานนะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อน อาจจะต้องระวังความสัมพันธ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหรือหุ้นส่วนนะคะ เหมือนกับว่าเรามีความคิดตัวเองเป็นใหญ่ planning ที่ชัดเจนของตัวเอง ถามว่าข้อเสียไหม มันก็มีทั้งดีทั้งเสีย ข้อดีคือเราคิดถูก แต่ข้อเสียคือเราอาจจะได้เสียเพื่อนคนนี้ไปตลอด ก็อาจจะต้องระวังความสัมพันธ์เรื่องเพื่อนฝูงเรื่องกัลยาณมิตรด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องครอบครัวไม่มีอะไร ทุกคนปลอดภัยแข็งแรงดีนะคะ ส่วนการเริ่มต้นใหม่ค่ะ บางคนมีการ reunion นะคะ อย่างที่บอกว่ามุ่งมั่นเรื่องงาน บางคนเนี่ยเคยนึกถึงว่า เอ๊ะ เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว เราเคยขายตัวเนี้ยแล้วมันขายดี มีการจะเอาธุรกิจตัวนั้นกลับมา reunion มีการที่จะเอาความรู้ตัวนั้น ความชอบแบบนั้น เอากลับมาปลุกไฟให้ตัวเองสร้างมันขึ้นมาใหม่แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะปีนี้การเริ่มต้นใหม่คือการหยิบจับเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาพัฒนาแล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองจะเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงมากไม่มีปัญหานะคะส่วนความรักนะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะชาวราศีพิจิกยังเป็นอีกหนึ่งราศีที่เหมือนกับว่าเป็นราศีที่โสดของคนโสดเยอะเช่นเหมือนกับว่าพอไปชอบใครก็ไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วสำหรับคนโสดส่วนคนมีแฟนแล้วนะคะก็อาจจะต้องระวังมีปัญหากันเพราะว่าปัญหาปัญหาเนี่ยมันมาจากบุคคลที่สามเกิดจากการฟังคนนั้นคนนี้แล้วก็มาทะเลาะกันเองในบ้านในครอบครัวอันนี้ก็จะต้องระวังด้วยนะคะส่วนตำแหน่งอริการวางแผนกิจการเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า เรื่องที่เริ่มต้นใหม่กลับเป็นเรื่องเก่าอันนี้พอจะนึกออกไหมคะแสดงว่ายังไม่อยากให้ลงทุนในธุรกิจใหม่ๆมากเกินไปนักสำหรับชาวราศีพิจิกฟังดีๆนะคะคือการลงทุนเรื่องใหม่แต่เอาเรื่องเก่ามาลงทุนใหม่ โอเคเนาะเอาเรื่องเก่ามาลงทุนใหม่ไม่ใช่ลงทุนเรื่องใหม่ตัวใหม่อันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่หนาไม่ใช่หนานะคะฟังดีๆสำหรับชาวราศีพิจิกเพราะว่าถ้าหยิบจับตัวใหม่ลงทุนตัวใหม่อาจจะมีปัญหาตกอริอาจจะทำให้เราเสียทรัพย์หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรเพื่อนใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆได้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับดวงครึ่งปีแรกของชาวพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอฝากกดแชร์กดเป็นรายการโปรดแล้วกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ